สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่หมอไฟ Fairy Tarot นะคะ วันนี้นะคะแม่หมอก็จะมี pickacard มาให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาในหัวข้อเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นในครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หรือปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะคะ มาดูกันสิว่าแต่ละกองเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยจะเลือกกองไหนนะคะ กติกาก็เหมือนเช่นเคยนะก็คือตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เลือกเลขหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ที่เพื่อนๆชอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันซิว่าแต่ละกองมีความหมายว่าอะไรนะคะ อย่างเช่นเคยนะคะ การเปิดไพ่ในครั้งนี้นะคะ เป็น general reading นะคะ เป็นการเปิดไพ่แบบว่าโดยรวมนะคะ ยังไงก็อยู่ที่วิจารณญาณของเพื่อนๆด้วยนะคะ งั้นเรามาดูเฉลยกันกองที่หนึ่งกันเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยคำตอบนะคะก็คืออิสระทางความคิดทางเลือกใหม่และความรักครั้งเก่าหวนกลับมานะคะสำหรับใครนะคะที่เลือกกองนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราค่อนข้างที่จะแบบอยู่ในมุมที่แบบคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยมองเห็นเราสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนเราเป็นคนที่แบบไร้ตัวตนหรือว่าไร้แบบว่า เออไม่ค่อยออกสื่อ เวลาทำงานเนี่ยก็จะเป็นเหมือนคนท้ายๆของแบบของของกลุ่มหรือว่าของทีมนะคะ ในปีนี้น่ะหรือว่าในกองนี้เนี่ยมีโอกาสที่เราจะมาโดดเด่นมาอยู่แบบข้างหน้าข้างหน้าหรือว่ามี ความคิดที่แบบว่าชัดเจนหรือฉายแววมากขึ้นนะคะ เหมือนเรากล้าที่จะแบบว่าออกจากกรอบเดิมๆ ออกจากแบบมุมเดิมๆที่เราเคยทำนะคะ ในที่นี้แม่หมอนะคะมองว่ามีโอกาสนะคะที่เราอ่ะจะได้งานใหม่ๆ หรือว่าได้เจอกลุ่มเพื่อนใหม่ๆอีกด้วยนะ ถ้าใครนะคะที่คิดที่จะทำธุรกิจเนี่ยก็มีโอกาสนะคะที่จะผุดธุรกิจขึ้นมาใหม่ๆนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยคนเก่าๆก็กลับมานะคะ แต่กลับมาครั้งนี้ ถามว่าแนวโน้มมันดีขึ้นไหมอะแม่หมอมองนะคะว่ามันดีขึ้นนะ แต่มันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราด้วยแหละว่าจะทำยังไงนะคะ เพราะว่าครั้งนี้นะคะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายที่เราจะได้แก้ไขในส่วนที่เคยผิดพลาดในครั้งก่อน ครั้งที่แล้วเราอาจจะไม่เคยแบบไม่ค่อยใส่ใจเขาสักเท่าไหร่นะ ครั้งนี้นะคะ อะไรที่เคยเป็นข้อผิดพลาดในครั้งนั้นนะเราเอามากลับไปแก้ไขให้ดีกว่าเดิมนะคะ แล้วทุกอย่างมันอาจจะราบรื่นหรือว่ากลับ ได้มาคบกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกองที่สองกันเลยนะคะสำหรับกองที่สองนี้คือไร้อุปสรรคและปัญหาทุกอย่างผ่านฉลุยนะคะ ไม่มีใครเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรเราได้เลยนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยเราค่อนข้างที่จะสตรองสุดๆเลยนะ ไม่ว่าจะเจอปัญหาต่างๆ หรือว่าอุปสรรคต่างๆเนี่ยเราก็ฝ่าฟันด้วยตัวของตัวเองนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยใครก็ฆ่าเราไม่ตายจริงๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนเลยสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคือความกดดันของตัวเองบางทีบางครั้งนะคะเรามีจุดมุ่งหมายที่อยู่ข้างหน้าบางทีบางครั้งเนี่ยเราก็กดดันตัวเองมากจนเกินไปนะคะ อาจจะส่งผลให้งานหรือว่าสิ่งที่เรากำลังตั้งใจที่จะทำเนี่ยมันอาจจะแบบว่าอื จริงๆแล้วผลงานที่เราทำหรือว่าสิ่งที่เราทำมันดีอยู่แล้วนะแต่เรารู้สึกว่ามันยังไม่พึงพอใจอ่ะมันเหมือนเรายังรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันต้องไปให้สุดกว่านี้มันต้องต้องแบบแบบว่าไปให้ดีกว่านี้ ดังนั้นนะคะอย่าไปกดดันตัวเองขนาดนั้นนะจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำทุกอย่างมันดีแล้วก็ราบรื่นคือไร้อุปสรรคเลยนะคะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคนที่เลือกกองนี้นะคะมีโอกาสที่จะแบบ มีโชคลาภแบบฟลุกๆเหมือนได้มาแบบโดยที่เราแบบงงๆด้วยนะถ้าใครนะคะที่เลือกกองเนี้ยทุกอย่างอ่ะค่อนข้างที่จะราบรื่นไร้อุปสรรคจริงๆเลยค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูเฉลยกองที่สามกันเลยนะคะสำหรับกองที่สามนะคะเราจะได้รับโอกาสในการแก้ไขเรื่องราวในอดีตที่ฝังใจนะคะสำหรับใครเนี่ยที่มีเรื่องราวในอดีตที่ฝังใจมากๆหรือว่ามีทิฐิสูงเคยแบบอีโก้สูงกับใครสักคนหนึ่งหรือว่าเคยบาดหมางกับใครสักคนหนึ่งนะคะโชคชะตานะคะจะนำพาให้เราอ่ะได้กลับไปแก้ไขกับคนคนนั้นนะคะอาจจะแบบว่าอยู่มาวันหนึ่งคนคนนั้นน่ะโผล่เข้ามาเหมือนแบบว่าเออ อาจจะเป็นเหมือนแบบว่าเราอาจจะแบบเลื่อน Facebook แล้วไปเจอคนที่เราเคยเลิกคบกันไปเมื่อหลายปีก่อนแบบเพื่อนเพื่อนสนิทเราแบบเนี้ยเลิกกันไปหลายปีก่อนแบบนี้ก็ได้นะคะครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นการแบบว่านำพาให้เราอะไปแก้ไขในส่วนนั้นๆหรือว่าเป็นการปลดล็อกจิตใจของเราด้วยนะเหมือนอาจจะแบบว่าเคยถกกันในเรื่องที่เรากับเธอเคยทะเลาะกันมาก่อนว่าทำไมตอนนั้นน่ะเราถึงทะเลาะอะไรกันมีการขอโทษหรือว่ามีการปรับความเข้าใจกันอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ยในเมื่อเราได้รับโอกาสที่จะแบบได้แก้ไขในอดีตแล้วอ่ะเราก็ทำออกมาให้ดีที่สุดนะคะเพราะว่าเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายที่เราได้แก้ไขในอดีตก็ได้นะคะ และมาถึงกองสุดท้ายนะคะนั่นก็คือกองที่สี่นั่นเองนะคะกองที่สี่ได้แก่ Lucky in Game and Lucky in Love นะคะต้องขอแสดงความยินดีกับคนที่เลือกกองนี้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเรื่องของความรักเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องของการเงินหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่อนข้างที่จะปังอลังการมากๆเลยนะสมหวังในทุกๆเรื่องเลยนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังหรือว่าตั้งใจที่จะทำเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคเล็กๆแต่ด้วยความแบบชำนาญหรือว่าประสบการณ์ที่เราสะสมมานานเนี่ยทำให้เราฝ่าฟันอุปสรรคนั้นไปได้อย่างง่ายดายเลยนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่แม่หมออยากจะเตือนก็คือเรื่องของความย้ำคิดย้ำทำเหมือนแบบว่าทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเหมือนเรากังวลมากเกินไปมีความแบบว่ากังวลเรื่องเล็กๆหรือว่าเรื่องที่มันยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะบางทีบางครั้งเนี่ยเรื่องบางเรื่องมันยังไม่ได้เกิดขึ้นแต่เราก็แบบย้ำคิดย้ำทำไปแล้วมีอาการแบบนั้นเกิดขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยก็ให้ระวังในเรื่องตรงนี้บ้างอะไรนะคะที่ เราสามารถผ่อนคลายหรือว่าคลายเครียดได้เนี่ยเราก็ ทำมันซะเพื่อที่ร่างกายของเรามันจะได้แบบว่าจะได้ไม่ดูแย่นะคะยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะสำหรับคนกองนี้นะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ pickacard เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หวังว่าเพื่อนๆจะสมหวังในสิ่งที่เพื่อนๆตั้งใจที่จะทำนะคะ และยังไงก็ฝากติดตามรายการ aduang มาได้ที่ ไลน์ ที วี นะคะ อย่าลืมกดติดตามแฟนชาแนลไว้ด้วยนะคะ และถ้ายังดูดวงไม่จุใจนะคะ สามารถไปพบกับแม่หมอนะคะ ได้ที่แอปพลิเคชัน aduang นะคะ ในนั้นก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกนะคะ มีลดแลกแจกแถมต่างๆนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สามารถโหลดได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะ วันนี้นะคะแม่หมอเฟย Fairy Tarot ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
เหี้ยอะไรวะ
วันนี้แกเป็นอะไรวะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง
ไม่รู้อ่ะหงุดหงิดอ่ะหน่วงหน่วงท้องแปลก
เมนจะมาปะเนี่ย
เออว่ะ แม่งรอบมาพรุ่งนี้ว่ะ แก เขาว่าไพ่ประจำวันแอปเนี้ยแม่นมากเลยเว้ย
เฮ้ยไหนลองดูดิ แอปนี้ปะ
เออ
ฉันเปิดแล้วนะ ฉันได้ไพ่ King of Swords ว่ะแก แล้วแกอะได้อะไรอ่ะ
Queen of Cup ว่ะ
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. Penny for a spool of thread.